สวัสดีงามๆจ้าเพื่อนๆจ้ามากินข้าวเด้อจ้า นี่ ข้าวซาวน้ำพริกนะคะ จ้าน้ำพริกฉัน เผ็ดดี มาเด้อนี่จ้าผักในสวนนะจ้า ผักข้าวตองผักเอ่อ ใบบัวบกจ้ะแล้วก็มีผักสลัดผักชีลาวนะคะ มีอันนี้ซื้อมาเด้อจ้ะ มาเลยมาเลย อันนี้แหนมหมูฉันทำเองเด้อค่ะนี่ แหนมหมูทำเองนะคะ มากินกับมือเลยเด้อจ้ะ นี่ อ่อนค่ะมา อืม อืม โมยเข้าไปค่ะ ได้อะไรกินกันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋า กำลังแตกงามๆ อืม แล้ว ปลูกเอง มองเข้าไปนะคะ อากาศมันเยอะเพื่อนๆวันนี้ ฝนตกเมื่อวันเลยจ้ะวันนี้ กินไทยดีเนาะ ใบผักชีลาวนะคะผักชีฝอยใช่ไหมจ๊ะ ป่นคำหนึ่งเลยจ้ะ อืม อันนี้ก็มีแล้วจ้ะ หนังไก่ทอดนะคะ แคบหมูนะคะ อืม แคบหมูกินกับน้ำพริกอร่อยหน่อย แหนมทำใส่หนังหมูได้ โอ้ย โอเคนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะ